ครับผมก็พบกับช่องหน่วยสปีดไบค์นะครับ วันนี้มา ตามคำเรียกร้องเช่นเคยนะครับ เรา เดินทางมาตอนนี้จะได้หมื่น น่าจะผู้ติดตามน่าจะได้หมื่น sub เลยนะครับ ตอนนี้ ก็ยังไงฝากติดตามช่องหน่วยสปีดไบค์ด้วยนะครับ เอาใจสายรถเก่านะครับรถญี่ปุ่นรถนอกนะครับ ผมตอนนี้น่าจะหนักไปทางรถญี่ปุ่นมากกว่า เพราะว่าลูกค้าที่ ทักถามเข้ามานี่มีแต่ถามหาซูเปอร์โฟร์เท่านั้นเลยนะครับ วันนี้ก็จัดให้มีทั้งหมด 3 คันเลย CB เอาใจสาย 400 นะครับ ส่วนมาถึงคันนี้คันแรกเปิดหัวเลยก็คือเป็นเจ้า Honda CB 400 ปี 1997 เวอร์ชัน S นะครับผม ก็ของแต่งก็เยอะพอสมควร คันนี้ทำท้ายมาแล้วด้วยก็เป็นท้ายเทค3นะครับ แต่งเป็นท้ายตูดแหลมเทค3เบาะ ก็ตรงรุ่นเทคเลย ล็อกเบาะได้นะครับ โช้คหลังก็เป็นโชว่าสตัดทองนะครับ ดอกยางหน้าหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยดอกใหม่ๆเลยคันนี้ ก็ท่อก็เป็น slip-on ปลายเป็นไทเทเนียมนะครับ เป็นแฮนด์แต่งแล้วก็ปั๊มหน้าเป็นนิชินผีเสื้อนะครับ ปลอกแฮนด์แต่งซ้ายขวา ของแต่งก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะ มีกันล้มให้ด้วยคันนี้ ก็สภาพก็โดยรวมผมตีไปสักชุดสีก็ประมาณ 70% 80% ก็คันนี้ไม่ได้เก็บสีให้นะครับ ก็คือมาก็มีตำหนิสีบ้าง ก็คือผมจะขายในราคาที่ไม่แพงมากเอาไปเก็บสีได้ ที่ผมทำไปก็คือล้างคาบูหัวเทียนแบตใหม่อะไร ทุกอย่างเก็บให้หมดแล้ว คันนี้ระบบไฟออกทุกจุดไมค์ขึ้นหมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยคันนี้ เครื่องเย็นนะครับ รอบจะเดินเบานิดนึง เสียงเครื่องโคตรสะใจเลยคันนี้ครับ เครื่องดีมากนะครับ ดูรอบเครื่องนะครับ เดินเบานิ่งนะครับถ้าเครื่องอุ่นๆเนี่ยมันจะเดินเบาที่ 1,000 รอบเลยตัวเนี้ย ถ้าตอนเช้านะครับพวก Super Four เนี่ยเราดึงโช้คนะครับ หลายๆคนไม่ค่อยรู้นะครับดึงโช้คสตาร์ทนะครับ โช้คมันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าส่วนมากมันจะตัดสายออกไปปรับแค่ตรงนี้พอนะครับ ปรับดึงตรงนี้ได้เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปเป็นบอกการดึงโช้คให้เพราะว่า Super Four เนี่ยต้องเอาใจมันนิดนึง คันนี้เครื่องดีครับเครื่องเงียบมาก ไม่มีดังนะครับระบบความร้อนจบหมดแล้วตอนนี้ โอเคครับประมาณนี้ ส่วนระบบไฟคันนี้ติดหมดนะครับคันนี้เอาราคาไปแบบเล้าๆเลยนะครับปี97นะครับผมเปิดให้ราคาในปี93เลยสภาพนี้ 43,500 พอเอาไปเก็บสีเอาถ้าเกิดสีก็ใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ใคร สำหรับใครที่งบน้อยเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรก็ไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ได้เลย สภาพให้เครื่องแห้งๆนะครับก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ไม่มีอะไรมากก็ยังไงก็ฝากติดตามคันนี้วันนี้มี3คันนะครับก็พบกับคันต่อไปคันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวยคันนี้ราคาไม่แรงด้วยผมว่าน่าซื้อขี่นะครับน่าจะประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่องหนุ่ยสปีดไบค์ด้วยนะครับก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
Are you ready?